สวัสดีค่ะ วันนี้เข้ามาอยู่ในเวิร์กช็อปนะคะ
ส่วนที่ทำงานมาแกะซองกันเลยดูคืออะไร โง่มาได้ตั้งนานเนี่ย นี่ สั่งมา สายเกี่ยวถังน้ำมัน
ค่ะ
ข้องใจมานานและใช้รถมา10 กว่าปี โง่ ไม่รู้ว่ามันเปลี่ยนได้ นี่แล้วมันอยู่เนี่ย เราถอดออกมาก่อนถอดออกมา
ค่ะแป๊บหนึ่ง
เนี่ยมันอยู่เนี่ย ใช่ไหม
ใช่ มันครอบกันอยู่
ใช่แล้วตัวเนี้ยมันจะ เกี่ยวตัวนี้ไปเกี่ยวกับฝา
ใช่
อันนี้เดี๋ยวผมก็โง่นะ ไม่รู้ว่ามันเปลี่ยนได้ ซื้อมา Shopee อันละ19 บาทอ่ะ
อันละ19 บาท
ใช่ มันจะมีพินมาให้
อันนี้เป็นอะไร
พิน
เป็นพินนะคะ
ใช่
ดูสิ
เห็นเปล่าเนี่ย
เห็น
แป๊บนึง มองไม่ค่อยเห็นนะคนทำมองไม่เห็นนะเอาหยุดไปก่อนเถอะ
ค่ะ
ไม่มีสมาธิ
<laughs> โอเค เดี๋ยวพอสไว้ก่อนนะคะ ปึ๊บ ค่ะ ก็ตอนนี้ก็ประกอบเรียบร้อยนะคะ
เสร็จแล้วหนึ่งอัน
ประกอบใส่พิน ปึ๊บ เรียบร้อย
เข้าไม่ดีแล้วเนี่ยแป๊บนึง ใช้เครื่องมือผิดประเภทแล้วเนี่ย
ร้อยนะคะ
เข้าแล้ว เสร็จแล้วหนึ่งอัน จำได้ไหมเนี่ยของคันไหนเนี่ย
จำไม่ได้
ไม่ว่าไอ้ตัวหูเกี่ยวเลย
ไม่รู้อ่ะ
เอาไหม
พี่ถอดมาต้องถามคนถอด
ช่างมันอันนี้ก็ใส่ไปเลย คันไหนก็เอาวอลโว่เหมือนกัน
เรียบร้อย
แต่ตอนถอดมันต้องเอาไอ้ตัวนี้งัดนิดนึงเอาตัวไอ้เงี้ยคอนโซลพลาสติกอะค่อยๆเงี้ยก็ดึงออกมา
ค่ะ
จะเนี่ยเอาละเรียบร้อยเดี๋ยวเราไปเกี่ยวฝาถังน้ำมัน
ตอนนี้ก็มาที่รถแล้วนะคะ นี่พร้อมประกอบ โอเค ถูกฝานะ ถูกฝานะ
นี่
โอเค อันนี้ก็เกี่ยวตรงนี้เลย
ปัญหาคือ เกี่ยวได้ไหมเนี่ย
ได้ นั่นไง นั่นน่ะ
เกี่ยวยากแฮะ
เอานั้นมาก่อนก็ได้มา
เดี๋ยว ขอเวลาเกี่ยวก่อนได้ไหม
ได้ค่ะ
พอได้ก่อน
ค่ะ ตอนนี้ก็เกี่ยวเรียบร้อยแล้ว
ไปละ
ค่ะ ปิดด้วยสิคะ โอเค ไหนลองทดลองสิทดลองปิด เปิด ค่ะ โอเค
ไม่ต้องกลัว เด็กปั๊มจะลืมละ
แต่ต้องระวังว่าเด็กปั๊มมันจะเปิดแล้วมันทิ้งกระแทกใส่รถเราแทนนะคะ ไปอีกคันหนึ่ง
สมบูรณ์นะ
ค่ะโอเคนะคะ ตอนนี้ก็ประกอบเรียบร้อยแล้วนี่ใช้ได้เรียบร้อยแล้ว ทีเนี้ยมีเรื่องจะมาเล่าค่ะ นิดนึงเป็นปัญหาเวลาไปเติมน้ำมัน ก็คือเนี่ย เห็นไอ้ตัวนี้กันไหมคะ ฟ้าก็ไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไร มันอาจจะเป็นวาล์ว หรืออะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละ มันคล้ายๆ ลักษณะคล้ายๆลิ้นที่มันเปิดปิดดันได้ ทีเนี้ยปัญหาคือเวลาเราไปเติม ไปปั๊มสีเหลืองเขาบอกว่าเป็นปั๊มสีเหลืองแล้วกัน แล้วทีเนี้ยเขายัด เด็กปั๊มอ่ะก็เอาหัวมายัด แล้วปรากฏว่ามันยัดไม่เข้า เด็กปั๊มก็ถามว่า พี่คะ อันนี้มันใช่ดีเซลแน่หรอ มันเหมือนหัวเบนซินมากกว่านะ ทั้งที่เนี่ยตรงเนี้ยของเราเขียนว่าดีเซล เขาบอกว่ามันเป็นเบนซินหรือเปล่าพี่ เพราะว่าเบนซินมันจะหัวเล็กกว่าดีเซลนะ พี่จำผิดหรือเปล่า เราก็แบบ แล้วก็ข้องใจว่า เอ๊ะ รถเรามันก็ดีเซลนะ มันจะไปเป็นเบนซินตอนไหน เราก็เลยลงไปแล้วก็ยัดแรงๆ มันก็เข้า นั่นแหละค่ะ ก็คือ ทีเนี้ยด้วยความสงสัยก็เลยไปค้นจนเจอว่าที่หัวมันไม่เข้าเนี่ย เพราะว่าเวลาเด็กปั๊ม เวลาบางทีไปเติมปั๊มสีน้ำเงิน เติมไปปุ๊บ แล้วเขาเอาออกแรง เขาเอาไอ้ตัว หัวฉีดอะไอ้หัวเติมน้ำมันเอาออกแรงปุ๊บ ทีนี้ไอ้ลิ้นมันก็จะตีกลับมาแรง ทำให้ตัวนี้มันค้าง วิธีแก้ก็คือเราก็ต้องระวังด้วยตัวเราเอง คอยบอกเด็กปั๊มทุกครั้งว่าเวลาเขาเติมให้เขาค่อยๆเข้า เอาเข้าแล้วก็เอาเข้าเอาออก นะคะ ทุกครั้งเลย อันนี้สำคัญนะคะ เพราะบางทีเนี่ย ถ้าเกิดมันตีกลับแรงมากๆเงี้ย เดี๋ยวมันจะ ทำให้เราเติมน้ำมันไม่ได้ทีเนี้ยลำบากเลยเวลาเราน้ำมันหมดนะคะ โอเค บอกเล่าเป็นประสบการณ์ประมาณนี้นะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ